ก็คดีนี้ก็ตระเวนก่อเหตุของ ในกรุงเทพมหานครนะครับตั้งแต่วันที่สอง สองพฤษภาเนี่ยฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยก่อเหตุจนกระทั่งถูกจับกุมได้เนี่ยประมาณเก้าคดี ในกรุงเทพมหานครนะครับโดยใช้ รถยนต์นะครับ Honda ซี พี เอ็กซ์ นะคันขาวแดงเนี่ยก่อเหตุในช่วงแรกๆนะครับช่วงหลังก็เปลี่ยนมาใช้ ซี พี เอ็กซ์ นะครับคัน สีน้ำเงินนะครับโดยผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยบางเคสส่วนใหญ่จะร่วมกันก่อเหตุนะครับบางเคสก็ ไปไป ไปท่านเดียวนะครับโดย ทรัพย์สินที่ได้ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายนะครับแล้วก็กระเป๋า แล้วก็ทรัพย์สินที่อยู่ในกระเป๋า นะครับก็มากบ้างน้อยบ้างตามคดีนะครับที่น่าสนใจนะครับคือผู้ต้องหารายนี้นะครับก็ อยู่ในระหว่างของการประกันตัว มาแล้วก็มาก่อเหตุอีกนะครับ ซึ่งประวัติก่อนหน้านั้นทั้งสองคนเนี่ยก็กระทำความผิด คดีในลักษณะเดียวกันและคดียาเสพติดเนี่ยประมาณ คนละสิบคดี นะครับซึ่ง ซึ่งต้องขอบคุณทาง ฝ่ายสืบสวนนะที่บูรณาการกำลังกันและสามารถจนสามารถจับกุมตัวได้นะครับก่อเหตุที่ห้วยฝางหนึ่งคดีวันที่สอง นะครับท่าข้ามหนึ่งคดี สุทธิสาร นะครับวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาพญาไทวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับหลายเคสครับ คดีที่ห้าสน.พหลโยธินหนึ่งมิถุนาเหมือนกันวันที่หนึ่งเนี่ยออกสองออกสองสน.เลยนะครับ วันคดีที่หกก็บางซื่อเหตุเกิดวันที่สองกรกฎาคมคดีที่เจ็ดก็สุทธิสารนะครับวันที่สามกรกฎาคม นะครับคดีที่แปดก็สุทธิสารเหมือนกันครับ วันที่ห้ากรกฎาคมนะแล้วคดีที่เก้า หกกรกฎาคมนะบางซื่อนะก็ก่อเหตุเวลากลางคืน นะครับตระเวนก่อเหตุนะครับฝ่ายสืบสวน นะครับได้ใช้ความพยายามในการ ติดตามจับกุมผู้ต้องหานะครับผมทราบว่า จากการติดตามไล่กล้องวงจรปิดเนี่ย นะครับ ก็เป็นกล้องหลายๆภาคส่วนนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับในส่วนของกทมเนี่ยประมาณร้อยกล้อง นะครับภาคเอกชนก็ประมาณห้าสิบตัวนะครับในส่วนของโครงการ พัฒนาของ พัฒนาด้านสืบสวนป้องกันปราบปรามของท่านผบ.นะก็ใช้กล้องประมาณเก้าสิบตัวผู้ต้องหาหลบหนีทั้งหมดกินพื้นที่ทั้งหมดประมาณสิบห้าสน.นะครับก็เป็นความพยายามของฝ่ายสืบสวน
คืออย่างนี้ทางศาลเขาก็มีมาตรการลงโทษด้วยนะครับอย่างน้อยๆผมว่าถอนประกันนะครับ แล้วก็ โทษที่ทางการปกครองหรือที่วางมาตรการ